สวัสดีค่ะ นี่คือที่นี่ไทย พี บี เอส กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ คุณผู้ชมคะกับวันที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยคดีที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ยิ่งใกล้วันก็ยิ่งเห็นจุดยืนที่แตกต่างกันนะคะ ปฏิกิริยาที่แตกต่างกันออกไปของหลากหลายกลุ่ม และท่าทีที่อาจจะสะท้อนออกมานะคะ ถ้าผลการวินิจฉัยไม่เป็นไปตามที่คาดหวังไว้ค่ะฉะนั้นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญจะไม่ได้มีผลในเชิงกฎหมายเท่านั้นนะคะ แต่อาจจะหมายถึงการกำหนดสถานะทางการเมืองที่จะตามมาด้วย ติดตามรายงานจากคุณวราวิช ฉิมมณีค่ะ
นับถอยหลังก่อนถึงวันที่ศาลจะวินิจฉัยคดีแก้รัฐธรรมนูญมีทั้งกระแสห้ามปรามและยุยงมวลชนรวมถึงกระแสกดดันและให้กำลังใจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแต่อาจจะไม่มีคำพูดใดที่รุนแรงมากเท่ากับนายก่อแก้วพิกุลทอง
น่าจะมีการแจ้งความดำเนินคดีต่อศาล ว่าเป็นกบฏล้มล้างการปกครองเสียเอง นะครับ แล้วตามมาด้วย การขอให้ตำรวจจับกุมศาลนะฮะ แล้วถ้าตำรวจไม่จับกุมประชาชนก็จะจับกุมเองนะครับ ซึ่งมันก็จะวุ่นวายไปหมดนะฮะ ซึ่ง ซึ่งฝ่ายที่ เป็นอำนาจเองก็ต้อง จัดมวลชนเข้ามาปกป้องศาลนะฮะเพื่อปกป้องไม่ให้ศาล จากการถูกการจับกุม นะครับ แล้วก็มีการปะทะกันของมวลชน ระหว่างฝ่ายที่จะจับกุมกับฝ่ายที่ปกป้อง นะครับพอมีการปะทะปุ๊บทหารก็ต้องออกมา
ไม่ว่าจะพูดในฐานะสสหรือพูดในฐานะแกนนำนปช อาจจะพอเห็นสัญญาณอันตรายทางการเมืองแต่สำหรับขวัญชัยไพรพนาแกนนำคนเสื้อแดงภาคอีสาน ยี่สิบ จังหวัดขอปักหลักประเมินสถานการณ์ในที่ตั้งก่อน ตรงกันข้ามกับเครือข่ายวิทยุชุมชนปกป้องประชาธิปไตยและความเป็นธรรมที่มีแกนนำหลักคือนายชินวัตรหาบุญพาดจะมาชุมนุมที่ลานพระบรมรูปทรงม้าวันพรุ่งนี้เพื่อรอฟังผลคำวินิจฉัยของศาลและอาจจะปักหลักต่อไปหากคำวินิจฉัยออกมาในทางลบ อีกกลุ่มที่ไม่อยู่ในที่ตั้งแน่นอนก็คือกลุ่มเสื้อหลากสีและกลุ่มกองทัพปลดแอกประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจะมาให้กำลังใจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่ศูนย์ราชการตั้งแต่เช้าวันที่ สิบสาม
แล้วก็เป็นการให้กำลังใจในตัวด้วยว่าแต่ ไม่ได้มีแต่คนขู่ท่านนะครับ
ครับ
ส่วนว่าเราจะดำเนินการยังไงต่อก็คงขึ้นอยู่กับว่าผลการพิพากษาเป็นอย่างไรก็กว้างๆก็คือว่า ให้ให้เดินหน้า ให้เดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญต่อได้ก็คงต้องไปว่ากันที่สภา
ครับ
แต่ถ้าเกิดเอ่อ ถ้าบอกว่าให้ไม่ให้ดำเนินการต่อเสื้อแดงก็คงไม่พอใจ แล้วคงคงมี การชุมนุมหรืออะไรเราก็ต้องดูว่าเขาเขาจะดำเนินการยังไง
แม้แต่ละกลุ่มยืนยันจะชุมนุมอยู่ในกรอบของกฎหมายแต่ดูเหมือนสภาทนายความจะไม่คิดเช่นนั้น แถลงการเป็นห่วงการแสดงความเห็นหรือรวมตัวในลักษณะข่มขู่กดดันและชี้นำตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอาจเป็นการดูหมิ่นศาลหรือผู้พิพากษาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า และมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด สภาทนายความเรียกร้องให้ยุติการกระทำขณะที่โอกาสสุดท้ายของคู่กรณีก็คือการแถลงปิดคดีเป็นลายลักษณ์อักษร ข้อโต้แย้งทั้งสองฝ่ายดูจะไม่แตกต่างกับการไต่สวนสองวันที่ผ่านมา
มีการยื่นเพิ่มเติมให้วินิจฉัย
โดยเฉพาะการตีความมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ว่าแก้ทั้งฉบับถือเป็นการล้มล้างระบอบการปกครองหรือไม่ คำวินิจฉัยวันศุกร์นี้จะเป็นคำตอบที่ไม่ใช่แค่หลักกฎหมายแต่จะเป็นเข็มทิศทางการเมืองบนท้องถนนด้วยหากผลออกมาตรงกับเงื่อนไขที่บางกลุ่มได้ขีดเส้นตายพร้อมแตกหักเอาไว้ วราวิชิมณี ไทย พี บี เอส รายงาน